ไปสวัสดีครับ FC คลิปนี้ก็ จะเข้าไปในพาเด็กๆน้องๆหมาเข้าไปในสำนักสงฆ์ หลังจากนั้นจะไปดูพระรูป ไปดูบรรยากาศนะครับว่าตรงๆไปดูวิวอ่ะฮะจะไปให้ดูวิวสวยๆน้องหมามาเที่ยวด้วย ครับนี่ก็เดินขึ้นเนินมานะฮะคลิปนี้จะปล่อยให้ยาวๆแล้วโอเค ผมไม่ค่อยได้ทำคลิปยาวครับผม เนี่ยอันนี้ก็ตรงนี้ก็สวย นะฮะต้นสน โอ้ครับผมก็ปลูกสน ไป โอ้หอบเลยเร็ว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  ดูยาวนะฮะนี่ ไป ช่วงนี้จะเน้นปล่อยคลิปยาวอย่างนี้เร็วเร็วเร็วโอ้โห มากันนะอะไรกันนะ นี่เข้าวังปลาครับผมวังมะฉา สำนักสงฆ์วันนี้จะไปเส้นนี้ ไปดูวิวพระรูปข้างในครับผม โอ้เหนื่อยเลยสิ โอ้ต้นไม้สวยนะสิ ต้นใหญ่ครับผมโอ้เด็กน้อยนู่นละ ไป ดูไปเรื่อยครับผม เดี๋ยวมอดด่านก่อน ฮึบอ๋อ ไป ไปเร็ว มา นี่คือทางนะฮะเจนี่ก็ไปอีกคู่ถึงครับผม บรรยากาศนะฮะไปนู่นนะ FC พระองค์ขาวนู่นครับผม ไปหมดกันหมัด แต่ก็หมดอ่ะ อยู่นิ่งก็ไม่มีคลิปหรอกครับ FC ทำคลิปต้องขยันอย่าง ที่ท่านผู้รู้บอกนะฮะ ครับผม จะทำให้มีความสุข หรือว่าทำเพื่อหวังอะไร ครับผมมันเราถามตัวเองนั่นเองครับว่าเราทำเพื่ออะไร ทำเพื่อความสุขของเราหรือว่า หวังอะไรแต่จริงๆก็ ต้องใจอันดับแรกมาก่อนนะฮะทำ YouTube ใจต้องรักครับผม ใจต้องรักก่อน ใจไม่รักก็หมดสิทธิ์ครับผม คุณทำไม่ได้แน่นอนคุณไปไม่ได้ต่อแน่นอนฮะ นิดหน่อยก็ท้อไปไม่ได้แน่นอนครับผม ผมนี่เขาว่าผมบ้ามาตลอดฮะ แต่ผมไม่สนฮะผม ก็ทำมาเข้าเดือนที่4นะฮะที่ทำจริงๆจัง เดี๋ยวเราไปดูพระข้างในฮะ เร็ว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  มาดูเลยเห็นไหมเอาเลยแท็กเอาแล้วไอ้แท็กเอาแล้วเอาเลยเอาแท็กตัวคุยได้เอาละเราก็ต้องมีตัว FC อะไรไปรูอะไรครับเนี่ยตัวโกนโจกโวกเนี่ย เอาสิมีไหม ให้ดูยาวครับผม มีไหม มีไหม คุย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  คุยคุยคุย เอาคุยเขาเอา ครับดูไปยาวครับผมดูแท็กมันคุยฮะค่อยไปดูพุทธรูปฮะ FC เดี๋ยวดูเด็กๆมัน หาอะไรครับเนี่ยมันเจอรูอะไรครับเนี่ยฮะเดี๋ยว ครับผมไม่ได้ทำคลิปยาว FC ก็ ขอบคุณฮะที่ติดตามมาตลอดโอ้โหดูมันดึง FC ดูมันดึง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  ดูมันดึงไอ้แจ็คมันดึง โอ้โหนี่มันสุดยอดฮะ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับผมกดไลค์กดแชร์ถูกใจกดไลค์กดแชร์นะฮะขอบพระคุณครับผม